เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาทำเนียบเครมลินปฏิเสธรายงานข่าวที่ว่ารัสเซียใช้อาวุธที่ผลิตโดยอิหร่านในการทำสงครามในยูเครน และผู้สื่อข่าวสอบถามดิมิทรีเพสคอฟ โฆษกประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินในเรื่องนี้ และได้รับคำตอบว่าเราไม่ได้มีข้อมูลในเรื่องนี้ มีการใช้แต่อุปกรณ์ของรัสเซียอย่างที่ทุกคนทราบว่ามีชื่อรัสเซียติดอยู่ ประเด็นนี้ถือเป็นความเท็จครับ หลักฐานทั้งที่เป็นภาพถ่ายและทางนิติวิทยา รวมทั้งรายงานจากสื่อและหน่วยงานข่าวกรองยืนยันว่า นับตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมา รัสเซียใช้โดรนชาเฮดและโมจาเฮของอิหร่านมาตลอด กระทรวงกลาโหมยูเครนรายงานการโจมตีของรัสเซียด้วยโดรนชาเฮดหนึ่งสามหกในเมืองคูเพียนส์ เขตปกครองคาคิฟเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน และกล่าวว่ารัสเซียพยายามปิดบังการใช้โดรนของอิหร่านด้วยการใช้ชื่อ เอ็ม สี่หนึ่งสอง เกอรัน สอง แทน ยูเครนทำการเก็บกู้ซากโดรนที่ถูกส่งเข้ามาโจมตีได้และส่งภาพหลักฐานว่าอาวุธดังกล่าวถูกผลิตในอิหร่านจริงให้กับสื่อทั้งหลายด้วยครับ หนังสือพิมพ์ The Wall Street Journal รายงานเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนว่าผู้เชี่ยวชาญอิสระที่ทำการศึกษาภาพถ่ายของซากโดรนเมื่อเร็วๆนี้จากเขตปกครองคาร์คิฟกล่าวว่าซากดังกล่าวดูเหมือนโดรนชาเฮดหนึ่งสามหกซึ่งเป็นพัฒนาการล่าสุดของงานออกแบบอุปกรณ์ปีกสามเหลี่ยมของกรุงเตหะราน กระทรวงกลาโหมยูเครนรายงานในวันพุธด้วยว่ากองกำลังยูเครนยิงโดรนชาเฮดหนึ่งสามหกที่ทำในอิหร่านและรัสเซียส่งมาโจมตีเมืองต่างๆของยูเครนตกไปถึง สองร้อยยี่สิบสาม ลำนับตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ ศูนย์ National Resistance Center ภายใต้กองกำลังปฏิบัติการพิเศษของยูเครนรายงานในวันอังคารว่าอิหร่านส่งผู้ฝึกสอนอย่างน้อย ยี่สิบ คนมายังยูเครนเพื่ออบรมและช่วยกองทัพรัสเซียยิงโดรนที่ว่านี้แล้ว กระทรวงกลาโหมยูเครนยังระบุในรายงานที่ออกมาในวันพุธโดยอ้างข้อมูลข่าวกรองว่ารัสเซียสั่งซื้อโดรนอย่างน้อย สองพันห้าร้อย ตัวจากอิหร่านและว่าโดรนชาเฮดหนึ่งสามหกกลายมาเป็นวิธีการที่สหพันธรัฐรัสเซียใช้ในยุทธวิธีโจมตีอย่างต่อเนื่องเข้าใส่เมืองต่างๆของยูเครน รายงานยูเครนนั้นสอดคล้องกับข้อมูลจากหน่วยงานอื่นๆด้วยครับ อย่างเช่นกระทรวงกลาโหมอังกฤษที่รายงานเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมว่ารัสเซียใช้โดรนที่ผลิตในอิหร่านยิงใส่ยูเครนอย่างน้อยตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีนี้เป็นต้นมา หนังสือพิมพ์ The Washington Post รายงานโดยอ้างข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงของสหรัฐและพันธมิตรเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมว่าอิหร่านเริ่มจัดส่งโดรนชาเฮดหนึ่งสามหกและโมจาเฮหกจำนวนมากมายให้กับรัสเซียในเดือนสิงหาคมและว่าอิหร่านขยายบทบาทของตนในฐานผู้จัดหาอาวุธให้รัสเซียอยู่และนำส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ที่รวมถึงขีปนาวุธแบบพื้นสู่พื้นสองแบบและโดรนอื่นๆโดยคณะผู้แทนของอิหร่านทำการสรุปข้อตกลงซื้อขายอาวุธทั้งหมดในกรุงมอสโกเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนครับ และเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาสถานีโทรทัศน์ พี บี เอส ของสหรัฐออกอากาศรายงานที่อธิบายว่ารัสเซียได้ประโยชน์จากการใช้โดรนของอิหร่านในด้านการประหยัดงบประมาณ โดยระบุว่าในราคาเพียงลำละ สองหมื่น ดอลลาร์ ชาเฮดมีต้นทุนเพียงเสี้ยวเล็กๆ เมื่อเทียบกับขีปนาวุธขนาดและแบบปกติ ยกตัวอย่างเช่น ขีปนาวุธแบบร่อนแคลิเบอร์ของรัสเซียที่ใช้งานกันอย่างกว้างขวางในช่วงเกือบ แปด เดือนของสงครามยูเครน ซึ่งมีราคาลูกละราว หนึ่ง ล้านดอลลาร์ ด้วยต้นทุนที่ต่ำเช่นนี้ โดรนชาเฮดสามารถถูกนำมาระดมกระหน่ำยิงเป้าหมายได้ ไม่ว่าจะเป็นคลังน้ำมันหรือโครงสร้างพื้นฐาน และระบบสาธารณูปโภคอื่นๆ เช่นพลังงานและน้ำประปา นอกจากนั้นการสกัดโดรนชาเฮด หนึ่งสามหก ยังเป็นเรื่องที่ทำได้ยากครับ ส่วนหนังสือพิมพ์ The Guardian ออกรายงานในวันพุธว่ายูเครนต้องใช้เงินสำหรับการยิงโดรนของอิหร่านตก มากกว่ารัสเซียต้องใช้ในการส่งโดรนดังกล่าวออกมา และระบุว่าด้วยราคาของโดรนชาเฮด หนึ่งสามหก ของอิหร่านที่เพียง สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น ยูโรต่อลำ นักวิเคราะห์ด้านทหารจาก เอ็น จี โอ มอลฟา ประเมินว่า ต้นทุนรวมของรัสเซียในกรณีหากการโจมตียูเครนด้วยโดรนในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาประสบความล้มเหลวอยู่ระหว่าง สิบเอ็ดจุดหกหก ล้าน และ สิบเจ็ดจุดเก้า ล้านดอลลาร์ ส่วนบทวิเคราะห์ที่อ้างอิงข้อมูลซึ่งสาธารณชนเข้าถึงได้ชี้ว่าต้นทุนประเมินสำหรับยูเครนอยู่ที่กว่า ยี่สิบแปดจุดหนึ่งสี่ ล้านดอลลาร์ โดยข้อมูลนั้นรวมความถึงโดรนที่ยิงออกมาระหว่างวันที่ สิบสาม กันยายน และ สิบเจ็ด ตุลาคมครับ ขณะเดียวกันอิหร่านยังคงปฏิเสธข่าวที่ว่าตนขายอาวุธให้กับรัสเซียและยืนยันว่าตนรักษาความเป็นกลางในภาวะขัดแย้งนี้เสมอ อย่างไรก็ตามรอยเตอร์รายงานในวันอังคารว่าเจ้าหน้าที่อาวุโสของอิหร่านสองรายและเจ้าหน้าที่ด้านการทูตสองรายของอิหร่านยืนยันการขายอาวุธให้กับรัสเซียโดยระบุว่ามีการบรรลุข้อตกลงเมื่อวันที่ หก ตุลาคม โดยโมฮัมหมัด โมคเบอร์ รองประธานาธิบดีคนที่หนึ่ง พร้อมเจ้าหน้าที่อาวุโสสองนายจากกองกำลังปฏิวัติของอิหร่าน และเจ้าหน้าที่จากสภา Supreme National Security Council เดินทางเยือนมอสโก ทั้งนี้สหรัฐประกาศว่าจะทำการทุกอย่างให้การส่งอาวุธของอิหร่านให้กับรัสเซียนั้นยากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ให้ได้ครับ นพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล VOA Thai กรุงวอชิงตัน